สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ชีวิตมนุษย์เรานะครับนะถ้าเราไม่มีเป้าหมายนะคือเหมือนกับคนที่เดินไปเรื่อยๆไม่มีเป้าหมาย นะไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยต้องการอะไรนะเกิดมาเพื่ออะไร จะทำอะไร อะไรคือ ความมีคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งเนี่ย ต้องบอกว่าบางทีเราก็ใช้ชีวิตนะครับเขาเรียกว่าคล้ายๆกับคนที่เอ้อระเหยลอยชายนะหรือใช้ชีวิตไปวันๆไปเรื่อยๆเรียงๆนะครับเพราะเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ย เป้าหมายคืออะไร เกิดมาทำไมเกิดมาต้องการอะไร แล้วอะไรคือความคุ้มค่านะที่จะต้อง ดำเนินไปในชีวิตหนึ่งนะครับซึ่งแต่ละคนก็ให้นิยามแตกต่างกันไปบางคนก็คิดว่าความสุข การกินใช้เที่ยวเล่น บริโภค กามคุณ5รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคือความสุข ก็มุ่งแสวงหาไปทางสิ่งนั้นนะตราบใดที่ยังไม่พบเจอความทุกข์ยังไม่พบเจอความผิดหวังในด้านต่างๆนะเช่นในด้านครอบครัว ด้านการงาน นะครับด้านความรักความสุขความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ นะครับก็จะไม่คิดถึงนะครับว่าเป้าหมายชีวิตจริงๆต้องการอะไรก็จะวิ่งไปตามสิ่งที่ มันล่อตาล่อใจ นะก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นเองก็เรียกว่ากามคุณ5นะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังให้เห็นว่านะครับ เราถ้ามีเป้าหมายแล้วเราเข้าใจเป้าหมายชีวิตแล้วนะครับทราบถึงความต้องการตนเองนะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งแล้วเนี่ย จะใช้ทุกวันเวลานาทีให้คุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งเนี่ย จะทำอย่างไร เราจะใช้ชีวิตในทุกวันเวลานาทีให้คุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งอย่างไร เพราะอะไรครับเพราะผมมองเห็นว่าการเกิดบ่อยๆนี้เป็นทุกข์ เพราะว่าเราเกิดมาแล้วนะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เป็นเด็กทารกเลยนะครับซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะต้องให้พ่อแม่ดูแล นะครับต้องเข้าไปสู่การศึกษาเล่าเรียนนะครับโอ้โหแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บในวัยเด็กตั้งมากมาย นะต้องศึกษาเล่าเรียนนะพ่อแม่นะต้องส่งไปโรงเรียนนะครับต้องแต่ละคนต้องไปฝึกฝนขวนขวายทักษะนะความสามารถของตนเองขึ้นมานะครับ มันสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกว่าการเกิดบ่อยๆเราก็จะเจอสิ่งเหล่านี้บ่อยๆเพราะทุกคนที่เกิดมาเป็นนับตั้งแต่เกิดเป็นเด็กทารกค่อยๆผ่านเข้าสู่วัยอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็พอเรียนหนังสือจบมาทำการงานนะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ชีวิตไปว่าความสุขที่เราแสวงหา สุขจากกินกามเกียรตินะครับนะการกินใช้เที่ยวเล่นบริโภค นะความสุขที่เราแสวงหาการมีครอบครัวความรัก นะครับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับทั้งหลายการงานความสำเร็จ แต่สุดท้ายเมื่อวันเวลาผ่านไปทุกคนก็มุ่งไปสู่จุดจบของชีวิต นั่นก็คือเราต้องจากโลกนี้ไป บางคนนี่จากโลกนี้ไป ตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ10กว่าปี บางคนก็30กว่าปีบางคนก็40บางคนก็50ปีบางคนก็มีอายุยืนถึง 80-90 ปี บางคนอายุ 80-90 ปีนะจะจากโลกนี้ไป ก็อาจจะเกิดความรู้สึกขึ้นก็ได้นะครับว่าโอ้ไม่อยากมาเกิดแล้วนะทำไมเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากลำบาก นอกจากอยากยากลำบากแล้วนะครับสุดท้ายมนุษย์จุดจบเหมือนกันหมดเลย ก็คือมรณานั่นเอง นะมันเวลาคนเราเกิดมาพบความจริงของเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย มรณามาถึง หลายคนจะ เกิดความรู้สึกนะครับว่าโอ้ยไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วเกิดมาต้องมีความทุกข์ทรมานอย่างนี้พบเจอเรื่องร้ายต่างๆแต่ท่านเชื่อไหมว่าในพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้านะได้ตรัสสอนไว้ว่าภพภูมิของมนุษย์นี่เป็นสุคติภูมินะครับ สุคติภูมิก็คือเป็นภูมิ ที่น่าจะพบความสุขมากกว่าความทุกข์ ถ้าเป็นทุกขติภูมิก็คือนะภูมิที่เกิดมาจะพบความทุกข์ความเศร้าหมองมากมายกว่ามนุษย์ นั่นก็คือในกำเนิดอบาย4ก็คือมีนรก เปรตอสุรกายแล้วก็เดรัจฉาน ซึ่งแน่นอนครับเรามองเห็นภพเดรัจฉานเราก็เห็นแล้วอดสังเวช ใจไม่ได้นะครับอย่างเช่น นะครับบางทีเราเห็นนะสุนัขนะหรือแมวเห็นคนใจร้ายนะบางทีขับรถไม่สนใจอะไรครับชนเลยทับเลย หรือเราเห็นนะชีวิตของสัตว์ที่เกิดมานะครับที่ถูกจับมาเป็นอาหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ นะครับหรือว่าหมู สุกรนะครับวัวอะไรก็แล้วแต่ มนุษย์เองมองเห็นมนุษย์เองก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นเช่นนั้นนะครับในภพมนุษย์เนี่ยถือว่าดีกว่าสัตว์เดรัจฉานมาก แต่แน่นอนนะเมื่อมนุษย์ผ่านมาชีวิตหนึ่งนะครับเราก็เสียเวลาไป นะครับในการกินใช้เที่ยวเล่นบริโภค หาความสุขไป แต่ในระหว่างนั้นก็พบเจอแต่ความทุกข์ความทุกข์บางคนก็อายุน้อยก็จากโลกนี้ไปบางคนก็อยู่ในวัยกลางคนก็จากโลกนี้ไป บางคนก็ถึง ปลายอายุ 80-90 ค่อยจากโลกนี้ไป ยิ่งอยู่นานในโลกมนุษย์ก็ยิ่งเห็นความทุกข์ ยิ่งอยู่นานในโลกมนุษย์ก็จะเห็นสัจธรรมของความเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย แล้วก็ความที่จะต้องมีหน้าที่นะใครที่ปฏิบัติตามหน้าที่นะก็จะมีความสุขอยู่ได้ไปตามอัตภาพ ใครที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติไม่ถูกต้อง ปฏิบัติออกไปจากนอกกรอบของศีลธรรม เราก็จะพบเห็นข่าวสารถึงความวิบัติถึงเหตุร้ายภัยร้ายต่างๆนานา บางทีเรื่องของการผิดศีลธรรมนะครับ เรื่องของอบายมุขนำซึ่งความเสื่อมนะความทุกข์ทรมานมากกว่าคนที่อยู่ในศีลธรรมด้วยซ้ำไป บางคนถูกจองจำนะถูกเข้าคุกนะถูกปรับนะสินไหมต่างๆนะมีคู่เวรภัยนะมากมาย มันคำถามก็คือว่าจะใช้ชีวิตในทุกวันเวลานาทีให้คุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งอย่างไร ก็นั่นแหละครับ แต่ละท่านต้องมองเห็นเป้าหมาย มองเห็นว่าอะไรคือคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง สิ่งที่ผมจะเล่าก็คือผมเองเคยมีคำถามต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วผมก็ทบทวนนะถึงทุกวันเวลานาทีเนี่ย ผมมองว่าอะไร คือคุณค่าที่ผมจะใช้ให้คุ้มค่า ในเวลาในโลกมนุษย์ ผมก็มองเห็นว่าไม่มีอะไรนะที่สำคัญไปกว่าบุญกุศล ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าการทำความดีนะครับ การทำความดีในทุกวันเวลานาที การบำเพ็ญบุญกุศล การเว้นห่างละบาปอกุศล เพราะผมมองว่าชีวิตมนุษย์ มากสุดก็100 ปีนะครับ ไม่ได้มากมาย เพราะฉะนั้นถ้าผมมาหลงเที่ยวกินใช้บริโภคนะ เสพความมัวเมาอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของการผิดศีลธรรมและอบายมุขเนี่ย ผมมองว่าไม่คุ้มกันนะครับ ผมมองว่ามนุษย์นะครับ เราควรจะได้สาระ นะ สิ่งที่ดีกว่า เพราะไม่อยากเกิดบ่อยๆ ผมเห็นถึงความทุกข์ ดูข้อมูลข่าวสาร ต้องบอกว่าไม่อยากเกิดบ่อยๆ ไม่อยากเกิดมาเป็นมนุษย์บ่อยๆ อยากเลื่อนชั้นนะครับ อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ แล้วใช้ชีวิตในทุกวันเวลานาทีให้คุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง ไม่อยากเกิดบ่อยๆฮะ เพราะเห็นความทุกข์ ทำอย่างไรเราจึงจะสอบข้ามชั้น ถ้าเรายังต้องท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ ทำอย่างไรเราถึงจะพาสชั้นข้ามชั้น ไปในชั้นที่สูงกว่า ไปในสุคติภูมิที่สูงกว่า เช่นเทวโลก พรหมโลกนะครับ นั่นก็คือเราต้องอาศัยบุญกุศล การทำคุณงามความดี ต้องอาศัยเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการเป็นเส้นทางเดิน นะ เป็นขอบกั้นไม่ให้เราพัดตกหลงไปสู่อบายภูมิ ลงไปสู่ทุกขติภูมินะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ ว่าทำไมทุกวันเวลานาที ผมถึงให้เวลากับการ สร้างบุญกุศล การทำวิทยาทาน ธรรมทาน นะครับ แล้วก็ประกอบหน้าที่ สมกับความเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็ รักษาศีลปฏิบัติธรรม อยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับ เพราะผมเห็นแล้ว อย่าเกิดบ่อยๆฮะเพราะการเกิดบ่อยๆซ้ำที่เดิมไม่น่าสนุกเลย ถ้าจะเกิดเกิดที่สูงขึ้น เราข้ามพ้นไปให้ถึงนิพพานในที่สุดนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ